ตายเลย
ไม่ได้
ผม
ได้
ตายแตก
เอาดิเอา
เนี่ยข้างหน้าเรา
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก แตกสอง
ในบ้าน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 
เพื่อน
ไปเนี่ยไม่ได้
เฮ้ยกูได้เอ็
พี่ดันไป
ผมได้ผมได้
ได้เอ็ม ได้
เพื่อนดันกลับมาดันกลับมาดันกลับมา
โอ้ผมไม่ตายไอ้เหี้ยน้อยแล้วกูไม่ตายไอ้สัตว์เอ
โอ้ย
ดับเบิลยู
ได้ ได้ทีหนึ่งวิออกมาทีหนึ่งวิ
เ
ได้
บ่อยเพื่อนวิดีโอก่อน
มึงลองมาอยู่บ้านตัวทีกับกูบ้างไหม
เฮ้ยพี่พี่อยู่ไหนมาเก็ตพี่อยู่ไหน
เว้ยกูไม่ตายกูรู้ได้อะไร
ลองอยู่บ้าน
ตายหนึ่ง
บ้าโคตรเยอะเลย เยอะมากอ่ะบ้านตัวทีอ่ะแบบมันขอบลงมาขอบลงมาเป็นสิบ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใครอยู่ซากไม้ซากไม้หลังซากไม้หลังเกิดอะไร
ได้เวเอ็กซ์ได้เวสสองกับอะไร
ตายหมดเหี้ยลงรถแต่มีหน้าอีกแล้วเหี้ยโคตรเยอะเลย